ขนลุกมาก อุ้ย
โอ้โหแล้วปางอ่ะ
คือดนตรีอะไรอีกอะ
โอ้ย
ขนลุก เก่งเอ้ยเก่ง
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรที่ยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน
โอ้ย
ขอแค่ใจจงมั่น
ขนลุก
เราจะผ่านพ้นไป
ถือว่าเลือกถูก
ว้าย อุ้ยน้องปิงน่ารักอ่ะ
ยามเมื่อทินกรลาลับ อับแสงไป
ความฝันเขาเลยแหละได้ร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถูก
ลมพัดพาสิ่งใดใครควรเสียงเพรียกชวนพาเจ้าไ
ขนลุกตลอดเลย
ถู
ป
ก
ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ เมฆหมอกบัง ไม่เห็นรอบกาย ทางข้างหน้าจะเป็นฉันใด
ถ้าน้ำปิงลองด้วยนี่คือจบเลยนะ
ไม่
เออ
อาจรู้แค่เพียงจงเชื่อก็พอ
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่หรอก
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรที่ยังมีฉัน
มีสองเสียงนะคะ
เราจะผ่านและพ้นมันไปฉัน
ที่ควบคู่กันไป
เสียงลอย
เชื่อแบบนั้น
เออ
แม้ในช่วงเวลาสิ่ง
คือ
โอ้ย
ร้ายเข้ามาในฝัน
ปางบางคลิปเล่นไหนเรื่องนี้ต้องบอกงี้เลยอยากให้เล่น
ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ดังสายแม่ผูกพันสองหัวใจเธอยังมีฉัน
คือฟังน้ำเหมาะ
เราจะผ่านและพ้นมันไปฉัน
ถูก
ไม่รู้จะหาความว่าเหมาะมาจากไหนกับจากคู่สองคนเนี้ยเหมาะมาก
เชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้นไป
เออเออถือว่าทรง
แม้จะคำสาปร้ายหรือภัยพาน เฮาสิจับมือกันอย่างว่านายนี้
เจ้าจำเอาไว้เด้อคนดี ใจดวงนี้มันสิบ่เปลี่ยนผันแปร
ฉันเขินฉากนี้มากเลยรู้ไหม อยากให้พ่อหมอจับให้เลยอ่ะ <laughs> อุ้ยแก
เออโอ้โห
ฉันจะได้ดูหนังละฉันจะได้ดูซีรีส์แล้ว
เออ แล้วแหวกมาขนาดนั้นงง
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรถ้ายังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ดังสายแนนผูกพันสองหัวใจเธอยังมีฉัน
เออ
เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น
หล่อมากอ่ะ
แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้น
สักทีลูกนะ
เออ
ตาเขาสวยเนาะน้ำปิงอ่ะ
ถูกแต่ตาเขาเศร้าเวอร์
นี่คือ spoil หรือเปล่า พี่ไม่เอาแบบนี้นะในเรื่องอ่ะ
ไม่เอานะจ๊ะ
เลิศนะเจ ว่าไม่ได้เก่งมากเก่งสมชื่อจริงๆในการที่แบบว่า ขับร้องอะไรแบบนี้แล้วเป็นแบบว่ามีภาษาอีสานสอดแทรกเนาะ
โอ้
แล้วเสียงสูง แล้วยิ่งแบบเข้าใจปะปราง ปรางทิพย์อะคุณแม่
ฉันบอกเลยว่าเลือกถูกแล้ว
เลือกถูก
คือเนื้อเรื่องมันมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องคนนี้แหละที่เอามาเข้าใจปะ
ถูก มันต้องแบบปราง ปรางทิพย์จริงๆในการที่จะร้องเพลงนี้แต่ว่านะก็คือด้วยความที่ปราง
เออ
ปรางทิพย์เนาะเสียงเขาค่อนข้างที่จะ impact แล้ว
ใช่
แข็งแรงแล้วก็แบบสูงได้เอื้อนได้เก่งอาจจะยังแบบว่า
อืมอืม
ยังไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ใน
ถูก
เรื่องของท่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเก่งทำได้ดีมากแล้วที่แบบ
ถูก
ขึ้นเสียงสูงอะไรได้อะไรเงี้ย
คือเข้าใจคำว่ามันไม่ได้ลดคีย์ไหม คือเขาฝืนคีย์ตัวเองขึ้นไปแล้วมันทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเลิศแล้วใช่
แต่ไม่ใช่บอกว่าอันนี้ไม่เลิศนะทุกคนแต่แค่ว่าพอเป็นปราง
ถูก
ปรางทิพย์เนาะเสียงเขาค่อนข้างแข็งแรงและมีแบบ
ถูก
potential มากๆมีพลังมากๆมันอาจจะแบบกลบในส่วนของแบบ
อืม ถูก
part ของเก่งไปภาพรวมเลิศเลยล่ะ
อืม จริง
รอเลยรอดูซีรีส์ของเขาเลยนะคะที่9 สิงหาคมนี้ดิฉันก็รอเลยนะคะใครคิดเห็นยังไงนะคะกับเพลงนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะด่าได้ติได้นะคะติเพื่อก่อนะ
ถูก